ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่นักร้องลูกทุ่งอย่าง สุนารี ราชสีมา นั้นก็ได้เปิดปมรักร้าวยอมพูดแล้ว หลังเลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างเสียดาย เมื่อนักร้องลูกทุ่งดัง สุนารี ราชสีมา นั้นได้โพสต์ประกาศข่าวร้ายเลิกสามี วาวเตอร์ ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้วก่อนลบรูปคู่เกลี้ยงไอจีโดยเธอโพสต์ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยว่า เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตายยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกเหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆๆๆที่สุดฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกันฉันจังเลย ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่นักร้องลูกทุ่งอย่าง สุนารี ราชสีมา นั้นก็ได้เปิดปมรักร้าวยอมพูดแล้ว หลังเลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ โดยงานนี้ทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปด ได้มีการพูดคุยข้อมูลได้ข้อมูลว่า ก็ตามที่สุนารีโพสต์แต่เลิกหรือไม่เลิกสามีต้องให้สุนารีมาพูดเองเร็วๆนี้จะออกมาพูด แต่ก็มีการระหองระแหงกันจริง แต่มีประโยคหนึ่งที่คนใกล้ตัวบอกว่า ตอนนี้ไฟมันยังแรงอยู่เลย ไฟแรงมากทะเลาะกันหลายครั้ง